สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน สบายดียันแรงๆบ่ายสามบ่ายสี่พี่น้อง นักเรียนเลิกโรงเรียนตอนแรงเลยเนาะอีหลากะมาเลย น้องบอสน้องบอสเฮ็ดหยังกับพ่อกับป้าป้าอะฮะเฮ็ดหยังกับพ่อเฮ็ดเวียก เออนี่เด้เฮ้ยหมกเขียด แนมเฮ็ดเลย อาหารแลงหมกเขียด ลวกผักบ่เนาะ
อืมลูกผักบัวน่ะ
ผักกาด
แซ่บ มันสิบาลูก
เออลวกกับลวกตีข่อยสิเอาเขาไว้เด้อสะเนื้อหมูน่ะ เคยเถ่าเห็ดกรอบ
คือบบ คือบบพี่
กรอบหูปให้เมียพี่น้อง เมียซื้อหูปผ้ามานี่ ปีกว่าแล้วบ่แม่นสองปีแล้วบ่เฮ้ย
นะ
สองปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีโค้งกัน
อันตอนสั่งมาเขาเขาเจ้าว่า <coughs> แกะธงยางออกแล้วติดได้เลยว่าซะติดใส่ผนังได้เลย
ติดแล้วบ่ติด
สาว แพงก็มาให้อันผัวแกะออก ติดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่อยู่
บ่อยู่
นี่บานนี้เจาะยิงน็อตติดผนังโยบานนี้
วันนี้ให้ผัวไปซื้ออันคิวมาเฮ็ดแนวได้เฮ้ยว่าซื้อมาเบิดเงินหลายแต่ว่าเบิดเป็นพันหาภาพเพิ่นได้พี่น้องหาภาพ
สบอเบิ่งเดี๋ยวปลาเสีย
ตกอยู่พันหนึ่งเนาะเป็นเงินกีบอะหาหกแสนตอนนะตอนสั่ง
เบิ่งจะเอาตะปูลองปอกปอกเบิ่งเทสทดสอบก่อน
เสียดายได้อว่ะเฮ็ดแนวใดสิได้ติดเนี่ยว่ะก็เลยว่าไปซื้อคิวมันมาติดมายิงใส่เบิ่งดูเฮ้ยจะว่าโอเคว่ะเพิ่นก็เลยไปซื้อมาเฮ็ดให้เมียตัวนี้ก็รูปภาพ เรือสำเภา กับนกกับปลาฮะตัวใดนี่ตะกี้แม่ว่าอยากเอาตัวนี้น้องบูมแย่งพี่น้องน้องบูมญาติละภาพธรรมศาสตร์จะเอาไปติดอยู่ในห้องบ่หรือทางเข้าห้องก็บ่จักแล้วแต่เพิ่นมีแต่ภาพงามๆเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราสั่งมาติดบ่ได้เลยเปลืองงบไปอีก ต้องได้ไปซื้อ เคยถามราสิยิงเอาน็อตยิงเลยฮะไม่นี่ไม่ก็เส้นเจ็ดแปดสิบบาทบ่ซื้อหาหกเส้นบ่โอ้ยคันเขาเห็ดใส่กรอบ ใส่แก้ว ใส่กรอบมาเรียบร้อยหูปหูปภาพมันก็เนียนกว่านี้ ภาพละพันพันสองก็มี
อยู่แบบนี้
อย่า เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ลมมา เมื่อวานนี่บ่ลมเดินเฮือน สะอาด เมื่อนี่ลม เดินเฮือน หก อุ้ย เดี๋ยวกับใบตาลเดี๋ยวกับใบม่วงเดี๋ยวกับใบโพ ปัดมือหนึ่งสามสี่ลบพอได้นี่ สามสี่รอบพี่น้องเอ้ย <coughs> น้องบอสกับบ่สบาย สาวไวๆเด้อ เจ้าไหนเดินทางใด สาวไวๆเด้ออ่ะสบายดีก่อน สบายดี ไข่ ถ้าบอสเราจะเป็น คนแบบว่า บ่มีภูมิต้านทาน ไม่มีภูมิคุ้นกันสำหรับเขาว่านะ บ่มีภูมิคุ้นคุ้มกันพี่น้องเลย ลมออกกะไข่แดดออกกะไข่ หนาวกะไข่ฝนตกกะไข่โอ้ย แต่ว่าคุมือนี่ใหญ่ละไข่แน่ แต่น้อยๆยังคัก สามมือดีสี่มือไข่ ฮุบกันไปแต่หาหมอตะกี้ ลูกสาว แพงนี่เลี้ยงง่ายมีแต่น้องบูมพี่น้องเอ้ย สาว แพงปะเพิ่นไปหาเงินไปทำงานกรุงเทพตั้งแต่อายุสองขวบอยู่กับแม่ใหญ่ ก็สาว แพงมาแล้วเพิ่นก็สามสี่ขวบ ใหญ่คนโลดคนโลดขึ้น เลี้ยงง่าย เพราะว่าสาว แพงเลี้ยงด้วยน้ำนมอ่ะเนี่ยนมแม่ บ่แม่นนมกล่องบ่แม่นนมผง คันอีหลากับน้องบ้องน่ะนมผง เลี้ยงนมผงแล้วก็บ่คือนมแม่นะพี่น้อง บ่มีภูมิต้านทาน แต่ว่าอีหลานะกินนมแม่นะได้สี่เดือนกินไปกินมาน้ำนมเบิดพี่น้องเอ้ยอยู่กำเย็น อยู่กำเย็นนี่บ่ค่อยมีน้ำนม แต่ว่าน้องบูมนะอยู่กำฮ้อนกำไผ่กำโบราณของเฮาเนาะ กินน้ำฮ้อนกินน้ำต้มอยู่ไผ่แบบโบราณเฮา น้ำนมเนี่ยโอ้ยบ่มีเบิด บัดได้น้องบอสบัด ขี้เดียดบ่กินนมแม่โอ้ย ห่อบ่ดูดบ่อมไม่ซังเอาอันเขากินบ่จากหาก น้องบุ๋มไปโรงเรียนแต่ว่าบ่ได้เข้ามื้อนี้ ไปเอาถังขยะอยู่เฮือนครัวน้ำเลยเด้อลูกไปจูดเด้อมันเต็มเลยเด้อ ใบไม้ก็พอดีออกให้ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ คันขีดเส้งก็เส้งคันขีดว่าออกกำลังกายนะใครแน่ อันนี้มาเว้า ถึงสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยนะ หยั่วแนวใด เว้าแนวใดเว้าอ่อยแนวใดเว้ากล่อมแนวใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย นางตัดสินใจว่าบ่ไปกับบ่ไป ก็แล้วแต่นาง โอกาสบ่ได้มีบ่อยนะพี่น้องเนาะ หายากได้ที่คนที่มีน้ำใจ พาเฮาเลาะเฮาเที่ยว หายากเนาะพี่น้องขนาด เว้าผู้ใหญ่นี่ก็ พี่น้องเฮาก็บ่แม่นเนาะ ญาติพี่น้องก็บ่แม่น แต่เพิ่นก็ยังพาเฮาเที่ยวเฮาชมนี่โอ้ย ถือว่าดีสุดๆเนาะพี่น้อง สาวแพงก็นี่แหละมี ครอบครัวเอื้อยพาดทางอิตาลีนะเนาะ กับครอบครัวเอื้อยละไม้นี่แหละพาเที่ยว หายากเด้อพี่น้องเอ้ยเอื้อยพาดนี่เอื้อยเพิ่นก็พาเที่ยว สองเทื่อแล้วเนาะพี่น้อง งวดก่อนก็พาเที่ยวหลวงพระบาง บ่อนบ่เคยเห็นก็เห็น ปีนี้ก็ให้พาเที่ยวพัทยาเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางครอบครัวเอื้อยพาดทางอิตาลี มันหายากได้พี่น้องเอ้ยคนที่สิมาให้โอกาสแก่เฮา แต่ว่าสาวแพงนี่โอ้ยปลื้มปิติ ดีใจสุดๆ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทางเอื้อยหลายๆเนาะแล้วก็ สิไปอีกนี่ก็เป็นครอบครัวเอื้อยละไม้นะพี่น้องเอื้อยละไม้นี่ก็เป็นปีที่สามเป็นครั้งที่สามเนาะ บ่แม่นปีที่สามดอก ปีหนึ่งหรือว่าสองปีเอื้อยสิมาเทื่อแต่ว่าสาวแพงไปนี่เป็นครั้งที่สาม เบิ่งที่สามหรือที่สี่วะคิดก่อน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเออครั้งที่สามพี่น้อง <coughs> ครั้งที่สามบาดนี้ ครั้งที่สามนี่สิไปอัน ลัดเอื้อยละไม้เนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาเที่ยวพาชมทางใดก็รอเบิ่งรอติดตามเด้อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ยังฮักยังแพงครอบครัวสาวแพงเนาะป้าเมาแล้วก็คนอื่นๆ แต่ว่าสาวจ่อยนี่พลาดโอกาสเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังดีเนาะมีผู้ใหญ่ ยังฮักยังเอ็นดูนางเฮ็ดพาสปอร์ตให้นาง แต่ว่านางบ่มีโอกาสสิได้ไปเที่ยวเนาะเพราะว่าเว้าแนวใดนางก็บ่ไปพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ยังให้นางไป แต่สาวแพงก็เบิดทางสิเว้าแล้วเนาะพี่น้องเว้าได้ได้นางก็บ่ไป นางว่าบ่อยากไปเที่ยว เมารถเมาเรือนางว่า อีกอย่างนางก็ว่าเป็นห่วงแม่ แต่ว่าคันคันว่าอยากไปแท้เนาะอ้ายเอื้อยน้องก็มี คันว่าเว้านำเอื้อยนำน้องว่าอยากไปเขาก็สิมาอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่เบิ่งหยังถานางกะเขาเขาเจ้าก็คือสิมาอยู่ดอกถ้าว่าเพิ่น ปรึกษานำเอื้อยนำน้องเนาะแต่อันนี้เพิ่นคิดว่าเพิ่นบ่ไป เพิ่นบ่อยากไปแล้วก็คือเพิ่นบ่ไป อ่ะสาวแพงก็สิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี